สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น Reaction
นักเต้น Reaction
โอ้ยสวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับเจษครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
เห็นแค่ภาพนี้ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากอะเนี่ย
ใช่
รู้สึกวงนี้เราเคยดูมานานมากแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาเพิ่ง comeback มาพอดีก็เลยแบบได้เลิกตามชื่อคลิปเลยค่ะ เราจะมา react T by T กันวันนี้แย่
โอ้ไป
ใช่
ลุยกันเลยครับ
เพลงอะไรอ่ะ
I know I love you เราจะมาดู dance practice กัน เริ่ม
โอ้โห
โอ้ my god
อุ๊ย ชอบถือไม้ด้วย
โอ้ยเราชอบ costume เขาจังเลย
ชุดซ้อมนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยส่งภาพดีมากเลยอ่ะ
ร้องจริงปะเนี่ย
โอ้
น่าจะถือไม้เฉย
โอ้ โอ้โหโคตรแน่นอะทีมเนี้ย โอ้งี้สิครับ
เฮ้ ย
โอ้ย โอ้ยเปลี่ยนมุมเล่น
ๆโอ้
เฮ้ยเปลี่ยนมุม
น่ะ
ชอบท่าเมื่อกี้
โอ้
หืมใช้หืม
โอ้โห
ถือพี่ทัศน์ถือ
โอ้ ขนลุก
โอ้
โอ้โห
โอ้ เหมือนเพลงแบบแนวล็อกๆเลยอะ
เออ เพลงเหมือนเพลงปลุกใจ วู้
โอ้โหโคตรแน่นอ่ะ
วู้
วู้
Say you love me อ่ะ
โอ้ feel โคตรสุดอ่ะ
ใช่
โอ้ย
วู้
โอ้ my god เป๊ะเวอร์
ตอนนี้อ้าปากค้างอยู่
เขาอาจจะไม่เห็นนะ
ชอบความแบบมีไมค์อะแล้วมันดูแบบดูอินอะ
เฮ้ ยมีเตาะไหลแล้วก็
โอ้โห
โอ
โคตร้ส่งดีอ่ะ
อุ้ย
อยู่ดีก็ออกมา
อีกแล้วอีกแล้วนะ
ใช่
โหดจังภาพ
โอ้โห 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 วู
โอ้
้
ก็ยังคงชอบ
โอ้โห ท่าเนี่ย
อืม
ท่าเต้นจดจำง่ายจริงๆเลย แต่ใส่สุดมาก
เล่นแรงกันมากเลยอะ
โอ้โหร้องได้ไงวะเนี่ย โอ้โห
อุ้ย โอ้ my god เฮ้ย
ไม่เคยเห็นภาพเนี่ย
เออ
โอ้
ลิงก์กันมากเลยอะ
โคตรดี
อินตามเลยอะแบบว่าส่งมาก
เออ
โอ้โห
มันได้ยินเสียงเท้าเลยอะ
ไม่คิดว่าจังหวะวันนี้จะเต้นได้โหดขนาดนี้จังหวะเพลง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้
เหมือนท่าแรกหรือเปล่าคล้ายๆ
โอ้ยเหมือนแบบเจ็บหัวใจ
ขนลุกเลย
โอ้ my god
Big Hit Music
ยอด ของพี่คิดนี่เขาแน่นจริง
แน่น
จริงเต้นแน่นมากเลยอะ
ของก็ดี
มันล้นคำว่า inner มันส่งมาแบบ Impact มากอะ Impact จนถึงขนาดที่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาเสื่อแต่ว่าเขาเต้นได้โคตรแบบว่าแน่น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 แบบใส่ทั้งตัว
ๆใช่ใช่ใช่
จริง
แล้วความสุดของ attitude ทุกอย่างมันว้าวมากอะโอ้โห รู้สึกครั้งเนี้ย ที่บายทีอะฉีกแนวมากเลยนะเขาทำภาพได้โคตรดีคือแบบว่าเราจับไม่ได้ว่าจะมาทางไหน
อืม อืม
แบบคุณภาพดีดีมากๆ อึ้ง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 
เกินไป
อันนี้ attitude feeling คือแบบเหมือนกับว่า
หนูชอบความแน่นของเขาคือเขาใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเต้นอะยันกระทั่งหัวที่แบบมันส่งมากทุ
ใช่
กภาพของเขาแบบชอบมาก
อืม
เหมือนกันค่ะหนูก็รู้สึกว่าเขาเต้นแน่นมากแล้วก็ชอบ inner อะแบบว่าดูเขาดูแล
ฮะ
เออ
อินตามมากเลยแบบว่าเขาส่งมาถึงเรามากแต่ละท่าแบบเหมือนยำปลายนิ้วมันมีท่าหนึ่งที่เขาลิงก์กันสองคนอะ
ใช่ใช่
ก็ชอบเรื่องเดี่ยวของพี่นัทกับพี่เอิญแต่ว่าผมชอบความที่เขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลงอะ feel เขาส่งออกมาได้หมดจริงๆกับเพลงที่เขาร้องออกมาท่าของเขามันดูแบบมีจินตนาการไม่ใช่แค่คิดท่าแบบตามเพลงตาม beat เฉยๆแต่ว่าท่ามันดูมีจินตนาการมีอะไรสื่อออกมาตลอด
อ่า เฮ้ยใช่มันลึกลึกลึกมาก
อืม
อืม
จริง
ที่ชอบคือชอบมิติเวลาเขาเล่นท่ามันเป็นเหมือนแบบแต่ละท่าเหมือนมันส่งคำพูดออกมาแบบ นี่นี่
อื
นี่ออกมาอย่างเงี้ยครับมัน
ๆ
ม
ไม่ได้เป็นแค่แบบแค่ท่าเต้นว่าโอ้มันแข็งแรงนะแต่ว่าแบบมันสื่อออกมาให้เห็น
อืม
ใช่ใช่
ว่า มุมเขาเล่นความรู้สึกเขาเล่นเป็นยังไง
อ่าเรื่องเด่นที่มากที่สุดก็คือ inner
ใช
ใช่
inner ที่เขาส่งมารู้สึกมัน
่
impact เหมือนว่าเขาเหมือนเขาจะร้องไห้เหมือนเขาจะร้อง
ใช่
อืมอืมใช่ใช่
จริงๆมัน
ตอนจบก็แบบโอ้
มันดูเป็นเพลงเศร้าเนาะ
โอ้เป็นเพลงที่ฟังแล้วติดหู
ใช่ตอนแรกนึกว่าเพลงปลุกใจ
ท่าเต้นง่าย
<laughs> แต่พอดูท่าเต้นไปแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปแบบละเอียดยิบๆในช่วง ReCap ไปเจอกันเลยครับ
ReCap ไป